สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูละออทิพย์ ขู่ขุนทศ หรือว่าคุณครูก้อยนะคะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่3/1ค่ะ วันนี้คุณครูก้อยจะนำนักเรียนมารู้จักหน่วยปฐมนิเทศ เรื่องการแนะนำตัวเองค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เรามาร้องเพลงกันก่อนดีกว่านะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าชื่อของเธอ ร้องตามกันเลยนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆร้องเพลงได้แล้ว อย่าลืมอัดคลิป ส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะแนะนำเด็กๆ ก่อนว่าชั้นอนุบาลปีที่3/1ของเรา มีเพื่อนๆทั้งหมด 32 คนค่ะ คุณครูประจำชั้นของเด็กๆก็คือ คุณครูละออทิพย์ กุขุนทศ หรือคุณครูก้อยนั่นเองค่ะ พี่เลี้ยงประจำชั้นอนุบาลปีที่3/1ก็คือ นางสาวภาวินีเข็มสุวรรณ หรือพี่โอของเด็กๆค่ะ ภาระงานในวันนี้ของเด็กๆ ให้เด็กๆอัดคลิปแนะนำตนเอง โดยบอกชื่อ นามสกุล และชื่อเล่น เสร็จแล้วรบกวนท่านผู้ปกครองส่งคลิปเข้ามาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปกันนะคะ คุณครูจะรอดูคลิปของเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย